เออ
กินตำป่าครับวันนี้ครับตำป่าเด็กครับวันนี้ เด็กกับเด็กกับเด็กกับเด็กหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออมาจากบ้านไหนวะ
สวัสดีครับ บ้านหนองบัวครับ
บ้านหนองบอครับ
ดงบ่อยางตลาดนะครับโอ้โห
หมู่สิบเก้าครับ
อ๋อเหรอเออ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ครับผมครับมามามาครับมากินน้ำกันเนาะพี่น้องครับผม ครับผมตำป่าวันนี้ของเด็ก บ้านดงบ่อยางตลาดมั้งน้อง
ครับ
ครับ
ครับเอาเลยน้องเลยเลย
ครับ
เหรียญน้ำมือนี่ <laughs> น้องเสือตำปลาฝาก <coughs> อ้อนกากหมูซื้อมาใส่นี่
บ้านหนองบอ หนองบอครับ
อ๋อแต่ว่าซื้อมาทำบ้านดงบ่อเลยบ่นี่
ครับ
ครับ
มันก็ควรครับ
ที่
ครับ
อันนี้ขวัญขวัญเลยเนาะเป็นเปิดไม่วะ
เปิดได้โดนแล้วครับ
ไปดูแล้วครับ
อ้าวตัว
บ้านเนี้ยควันครับตำป้าบ้านหนองบัวแซ่บครับ
อ๋อ สุดยอดเลยวะเสียบเลย ครับ อืม อืม
แบทมันพี่
แบบ
อื
อย่าบอก
ม
แบบไหมอร่อยมากครับ
อื้อหืออร่อยเกิน
ยังหมู่บ้านซองดูงี้มากเลย
แม่นปะ
ฮะ อย่าอื่นอย่าอื่น
อ๋อผู้เด่น
หมูครับ
วันผู้อยู่ในเบื้องหลังสมัคร เนี่ยแต่มาผีได้สันนิ
สวัสดีครับ
อืม
อืม อืม
อืม
แซ่บแซ่บ อืม เอฟ ซี มาจากคนเลยครับ
ไหนก็นะ อ้าวเดี๋ยวมา เศร้านี่วะ อืม เอฟซี แค่บ้านอย่างมากเหมือนสอบวะ ก็จะมันอาจจำไม่ค่อยอะ
หน้าคนอ่ะ
มึงอ่ะ
บ้านนั้นโยงเล็กหน่อยขี่รถจักรยานมา
มัน
ไก่ไปไหนกันมา
หาลูก
เศร้าเลย ไอ้ก็เลยว่าโอ้มาไก่เลย ขี่รถมาไก่โพดวะ
เขาบอกอาร์ตเลย
อืมรถรถบักอา
เขาบอกอาร์ต
ซีโอนะ หา
อืม
ซื้อมาหกสิบบาท
เห็นบ่
เปิดเปิด
ไอ้ครับ ไอ้ไปกินข้าวซีดึงด้วยใช่ครับ
ขอนแก่นเนี่ย
ที่ดง
ห่างเส้นทันเคยไปวะ
เลยครับ
ครับ
อืมรถเชือกกระบะไปวะ
นะครับ
ครับ
อืม
บีเดสกายมาใส่ครับมามา
อ่ะ
พี่จะกลับไปอันนี้บ้าน
อืม
กาสัตว์
โอเคกาชาติเอ้าตัวขึ้นหัวจักวะ
อืมจับ
เอามา เอามาไปละเอากินไหมเอาตัว เอาหมูเศร้ามาถือว่าตัวมามันบ่ ถือว่าเอาตัวไป
เปิดได้
เนี่ยเออนี่หมอนี่หมอนี่ ถือว่ามาเลี้ยงตำบ้าหมูเศร้าเนี่ยบอกอยู่ โอ้ยเขาคือ
ว้ายนี่งานตลาดล่างมันเปิดไหม
ตัวก็มาเสื้อนี่มาวะ
ก๋วยเตี๋ยว
เราเราเหรอ
อืม เอางานจะไม่อันนี้ ว่าเถอะว่าเสือสด ต้มปลาหมึกยังมาย่างกินนะเนาะ
มาบ่ฮอดที่ไหน
ซื้อข้องไก่มาย่างกันนะครับ ข้องไก่อันละสี่สิบห้าสิบบาทไหม อยู่ร้านเขาเจ้า
บอกให้ว่าค่าตั้ง
บ่ต้องบ่ต้องบอกเขา
คนบ้านเดียวคนถ้าบ้าน เอาตัวบ่จักคนมั้ง
เอือน
โขกไข่
หืม
เอาแก็บ
รับน้องมาสั่ง
เออเออแม่
ใจมันเลยคือรู้จักกันได้จั่งใดซุมหมู่ตัว
เรื่องเดียวกันครับ
บ่เป็นหยัง
อืม
อาที่ไหน
ก้อยบ่
เออจัก
นะ
บังจับด้วย
มาน่ะคือว่ามากินตำปลากันนะ <laughs> อ้าตำปลาบ่หน่อยหลายมาตรฐานแต่ว่า ซุมหมู่ตัวซื้อจักบาทมันก็หลายแต่ว่า
หกสิบบาทครับ
หกสิบครับ
อ๋อ
เทื่อนั้นมาซื้อน้อยโพด
เจ้ารู้จักอยู่บ่
เต็มเลย หลายคักขนาดเด้อครับ
ฮะ
เทลงไปใส่ถาดนี่ <laughs> มันธรรมดาเลย
คนไหนไหนบอกซื้อกัน
ข้างหลัง
ฮะ
บอกข้างหลัง
ช่วยหน่อยนะ
อืม
เนี่ย
ม่วนครับ
โอ้มองไปไหนมาใส่ครับ
จะบ้านครับ
อืมมองแช่เย็น ต้องบอกมอน่ะมันอยู่บ้านใดเนี่ยคือได้ย่างมาจั่งซั้น
บ้านเดียวกันครับ มากันครับ
อ๋อคือได้ย่างไปคือมันคือบ่มากินตำป่าวะ
มันบ่หิวครับ
อืม
มันบ่ทันเห็นว่ามันกินของมาแล้ว
โอ้ ย่างไป
เอาแบ่งกัน
ออกไป
เออ เรียบบ่เอาบ่
อ๋อถูก เออตำปลาอั่น กินหมดบ่ล่ะวะนี่
เอาไปไปใส่
มันอยู่ข้างผม
มันไปรีหยัง
ร้านนั้นแฮ่งได้หลายเด้อ หมู่สิบเก้ามันขายฮอดสิบบาทเด้
แม่นครับแม่น
แม่นครับ ร้านนั้นแหละครับ
โอ้แล้ว โอ้แสดงว่าร้านนั้นโอ้จักแล้วบัดนี้
ร้านยายขวัญ
อืม
ได้บักหลายเนาะ
ได้บักหลายอ้ายเคยซื้ออยู่เที่ยวหนึ่ง
ขั้นต่ำสิบบาท
อ้ายอ้ายไปหากันข้างแล้วบ่
ไปแล้วอ้ายไปมาแล้ว
ม่วนบ่
ก็แบบมันเนี่ยคนขอถ่ายรูป แล้วสิบ่อยากไปอีกเลย จุ
คนดังนะ
ยางมันยางบ่แซ่บ
หลาย งาน ย่างไปคนขอถ่ายรูปไปโอ้ยเที่ยวบ่หมดดอกซั้น
อ้ายอ้ายเป็นคนดังเนาะ
ย้านคนขอถ่ายรูปหลายเลยอ้าย ไม่ไป
โอ้กบเปิด
สมมา เออเอาก่อนนะ
เปิดไฟมาแล้ว บ่บ่เอาแล้ว
อืม
กินอย่างเดียวครับ
ปานกลางยังอืด น้องเพชรคือมือนั่น
ถ่ายเลย
เพชรได้หลายปะหนึ่ง
มีน้ำบ่ครับ
มีเออให้
ครับผม
เพชรบ่
เพชรอยู่ละ
บัว กิน
โอ้ตำปลาแซ่บอยู่จ้า
มาเด้อมาเด้อ
มาดื้อมาดื้อ
ลุงไม่กิ๊กครับ
ผมลูกแม่ไก่เด้อครับ
เอามาแล้ว
กลับมา
เออ
กินแล้วบ่ครับ
เออเฮ้ย ไอ้ยิ้มแล้ว เออ
ผมสวยตัวนะ
แม่งมันธรรมดาเลยผู้ชมครับโอ้โห นะ
เป็นโลได้เลย
กินลงไป ไอ้กินน้ำมาไหวเหรอไอ้อิ่มแล้ว เอ้ยสุดยอดเลยเป็น
แซ่บครับ
<laughs> อืมอืม จากตัว
ว้า แซ่บแซ่บ
ขอบคุณขอบใจน้องๆมากครับมื้อนี้ ซื้อตำปลามาสู่กินเออ เอฟ ซี ดีมาก อืม
ยิ้มแล้ว กินหมู